เช้าวันใหม่ เด็กชายเดินไปโรงเรียนด้วยหัวใจสดใส เขานั่งเรียน ตั้งใจเขียนหนังสือ ไม่ยอมแพ้ หลังเลิกเรียน เขาแวะไหว้พระด้วยใจสงบ เด็กชายพนมมือ อธิษฐานเงียบๆในใจ คืนนั้น เขาหลับสบาย ฝันหวานในความฝัน มีทางสองสายให้เลือก ทางหนึ่ง สวย สบาย เดินง่าย อีกทางหนึ่ง ขรุขระ มืด เดินยาก ทันใดนั้น พระพิฆเนศยิ้ม แล้วชี้ทาง พระองค์บอกว่า ทางยากทำให้เราเก่งขึ้น เด็กชายคิด แล้วตั้งใจ ไม่กลัว เขาเรียนรู้ ฝึกทุกวันด้วยรอยยิ้ม เด็กชายกลับมา ไหว้พระอีกครั้ง ด้วยใจขอบคุณ พระพิฆเนศยิ้ม อวยพรเบาๆ ให้สำเร็จ
ทางที่ยากอาจเดินเหนื่อยนิดนึง แต่จะสอนให้เราเก่งขึ้นและไม่ยอมแพ้